เพราะเหตุใด ศีลข้อสุดท้าย ของศีลห้า คือสุราเมรยมัจจปมาทฐานา จึงไม่ได้จัดอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดชัดเจน เหมือนอีกสี่ข้อที่ระบุอยู่ในสัมมาวาจา และสัมมากัมมันโตนะคะขอความ เมตตาท่านอาจารย์ให้ความ รู้ด้วยเจ้าค่ะ ก็เป็น อยู่ใน หมวดศีล ในบางหมวด นั้นพระพุทธองค์ ก็จะ เอาแต่ ศีลสี่ข้อแรก ไม่มี ข้อที่ห้า ใน กุศลกรรมบท ก็เหมือนกัน กุศลกรรมบทก็เป็นหมวดธรรมที่ มีอิทธิพลมากต่อมาโดยเฉพาะในทางมหายาน กุศลกรรมบท10ก็คือศีลสี่ข้อแรก แล้วก็แต่ว่าวาจา ก็ขยายออกมาในเรื่องเหมือนตามสัมมาวาจา ในอริยมรรคมีองค์แปด แต่สามข้อสุดท้ายเกี่ยวกับจิตใจ คือความโลภ ประเภทรุนแรงคืออยากได้ของเขา ความพยาบาทลักษณะอยากจะทำร้ายเขา และมิจฉาทิฏฐิ ก็เป็นข้อที่10และว่ากุศลกรรมบท10ข้อ ซึ่งเป็น หมวดที่ ใช้ในการสอนศีลธรรมสอนการปฏิบัติทั่วไปสำหรับคฤหัสถ์ ในเมืองไทยรู้สึก จะสอนเรื่องนี้น้อยหน่อย แต่ก็ข้อมุสาข้อสุราเมรัยก็ไม่ได้อยู่ในนั้น ข้อหนึ่งก็ต้อง ระลึกว่า ในการ ระบุหรือการขยายความของคำว่าอริยกันตศีลคือศีลที่เป็น ที่พอใจ ของพระอริยเจ้า ศีล ของผู้บรรลุธรรมและผู้ที่จะบรรลุธรรมได้ สุราเมรัยจะอยู่ในนั้น ชัดเจน นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะสรุปว่าเพราะไม่ได้อยู่ใน บทขยายความของอริยมรรค ที่เราสวดกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ใช่ข้อสำคัญ แต่อาตมาเองก็ไม่แน่ใจ แต่ มัน ที่เราเห็นความแตกต่างก็คือสีข้อแรก ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติต่อคนอื่นโดยตรง ส่วนข้อที่ห้าเป็นเรื่องชอบเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมก็อยู่เข้าไปในห้องคนเดียวก็กินเหล้าเมาก็ได้ ฉะนั้น มันจะมีข้อแตกต่างในว่าไม่ใช่การ ทำบาปกรรมในขณะ ระดับเบียดเบียนคนอื่น ที่ชัดเจนเท่ากับสี่ข้อแรก แต่ที่เราที่ข้อนี้ อยู่ในศีลห้าเพราะว่าผู้ที่ กินเหล้าก็ดีใช้ยาเสพติดต่างๆก็ดี จะรักษาศีล อีกสี่ข้อ นะฮะไม่ค่อยจะได้ เอาใช้ยาเสพติดนั้นก็เป็นการ บ่อนทำลายสติ ของเรา ศีล ก็ ในทางพุทธศาสนาก็เพื่อสมาธิและปัญญา นั้นถ้า เรามีพฤติกรรมอย่างใด ที่บั่นทอนสติทำให้สติ เกิดไม่ได้และเกิดได้ยาก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายที่ควรจะงดเว้น ทุกวันนี้อาชญากรรมความรุนแรงปัญหาสังคมปัญหา สุขภาพกายสุขภาพใจ ที่เกิดเพราะการกินเหล้าเนี่ยจะ มหาศาลจริงๆนั่น เราก็ถือว่าเป็นศีลข้อสำคัญมาก ที่แยกออกต่างหากในบางหมวดก็น่าจะเป็นเพราะว่าเป็น ตัวเหตุที่ทำให้เกิดปัญหามากกว่าจะเป็นตัวปัญหาเอง เดี๋ยวเราไปเดินจงกรมดีไหมเดิน คนหยุดไหม เดี๋ยวไม่ได้เดินเลย ว่าจะมี ค้างอยู่กับมันก่อน มีภาษาอังกฤษอีก